เต็มถัง ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีภารกิจที่จำเป็นครับที่จะต้องเดินทางไปจังหวัดชุมพรครับ มีความคิดว่าเราในฐานะที่เป็นยูทูบเบอร์ก็น่าจะทำคลิปเพื่อที่จะทดสอบ สมรรถภาพของรถคันนี้แหละครับ fortuner legender 2.8 ครับ ซึ่งผมซื้อไว้แล้ว 3 ปี ว่า มันจะกินน้ำมัน จาก หาดใหญ่ไปยังจังหวัดชุมพรเนี่ย จะใช้น้ำมันประมาณกี่ลิตรครับท่านผู้ชม ด้วยรถ fortuner legender คู่ชีพของผมคันนี้แหละครับ เอาเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยครับ fortuner คันนี้ได้เลยครับท่านผู้ชม เอาไป ผมใช้เส้นทางในการเดินทางเป็นถนนสายเอเชียครับ ซึ่งจะเริ่มเดินทางจากควนลังครับตรงนี้ แล้วก็มุ่งตรงไปยังจังหวัดชุมพรครับ เป็นถนนซึ่งค่อนข้างดีครับ ผมใช้ความเร็วประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วแต่สภาพการจราจรและก็ถนนในบางช่วงครับ ความเร็วในการที่จะขับในช่วงนี้ครับ รถไม่ค่อยเยอะครับในวันที่ผมเดินทาง วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็การจราจรบนท้องถนนสายเอเชียเนี่ย รถก็มีน้อยครับ เดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวถึง ทางแยกเข้าจังหวัดพัทลุงเนี่ย เดี๋ยวผมจะ นำท่านผู้ชม มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ สักพักหนึ่งก็จะมาถึงบริเวณสี่แยกคูหาครับ ซึ่งกำลังก่อสร้างสะพานเพื่อข้ามทางแยกครับ ตอนนี้ก็ทำแล้วเสร็จเกือบจะสมบูรณ์แล้วครับ ยังเหลือ ช่องทางทางด้านขาล่องมายังอำเภอหาดใหญ่ครับ ซึ่งกำลังที่จะมีการ เปิดเส้นทางจราจรอยู่ครับ ในช่วงที่ผมเดินทางตอนนี้ครับ ก็ เส้นทางสมบูรณ์พอสมควรแล้วครับ ความเร็วของรถ fortuner 2.8 legender ของผมคันนี้ครับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็สบายๆครับ วิ่งได้ฉิวครับ เพราะว่าเป็นตัวรถขนาดใหญ่ วิ่งมาถึงบริเวณที่เป็นสถานที่ขายสับปะรดครับท่านผู้ชมครับ บริเวณนี้มีที่ขายสับปะรด มีชุมชนมาวางแผงนะครับ ขายสับปะรด อำเภอป่าบอนครับ ขับมาเรื่อยๆครับก็จะพบกับการปรับปรุงผิวจราจรครับตรงนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังครับเพราะว่าผิวจราจรบนถนนสายเอเชียสายนี้ครับรู้สึกว่าค่อนข้างจะชำรุดเป็นส่วนมากแล้วครับในตอนนี้ จากปั๊มน้ำมันควนลังครับตอนนี้ผมขับมาถึงบริเวณทางเข้าจังหวัดพัทลุงแล้วครับบริเวณปั๊มน้ำมันของปตท.ครับท่านผู้ชมครับ เราเดินทางกันต่อเลยครับท่านผู้ชมในช่วงนี้ครับก็จะ มีการก่อสร้างสะพานข้ามทางแยกครับที่จะเข้าไปยังตัวเมืองพัทลุงเช่นเดียวกันครับ ก็เสร็จสมบูรณ์เป็นบางช่วงครับแต่บางช่วงก็ยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอยู่ครับต้องใช้ความระมัดระวังในช่วงนี้ครับ ขับมาประมาณ50กิโลนะครับก็จะถึงบริเวณสามแยกสวนผักครับซึ่งถ้าเลี้ยวขวานี่ก็จะไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับถ้าตรงไปก็จะไปสุราษฎร์ธานีแล้วก็ชุมพรครับท่านผู้ชม ขับกันต่อครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็จะถึงทางแยกที่จะเข้าตัวเมืองทุ่งสงครับ เดี๋ยวเราก็จะขับรถไปเรื่อยๆครับ รถ fortuner 2.8 เนี่ยพลังของมันล้นเหลือจริงๆครับ ขับแล้วสนุกครับเหยียบคันเร่งกันแล้วโอ้โหมันวิ่งฉิวจริงๆ เดี๋ยวเราจะหยุดแวะพักที่ปั๊มน้ำมันปตท.ผาทองครับซึ่งเป็นปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่ครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปเยี่ยมชมดูครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมขับรถมาถึง บริเวณปั๊มน้ำมันซึ่งค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยครับ เรียกว่าปั๊มผาทองครับบริเวณนี้เนี่ย มีร้านค้าอะไรต่างๆมากมายครับ ปั๊มนี้เป็นที่แวะพักรถครับเพื่อที่จะมารับประทานอาหาร เพื่อที่จะมาพักครับ ก่อนจะเดินทางต่อไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับมีร้านค้าต่างๆมากมายครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทดลองไปหาอะไรเย็นๆที่ ร้านโกปีครับเขาบอกว่าร้านโกปีเนี่ยเป็นร้านที่มีชื่อเสียงเป็นสาขามาจาก ตัวเมืองนครศรีธรรมราชครับ เอาดูบรรยากาศของปั๊มผาทองอีกสักนิดนะครับท่านผู้ชมว่าเป็นปั๊มขนาดใหญ่ของปตท.ในภาคใต้ก็ว่าได้ครับท่านผู้ชม ผมยืนอยู่ที่ร้านโกปีเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านเพื่อที่ทดลองชิมครับว่าเครื่องดื่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาบอกว่าเครื่องดื่มประเภทชาเนี่ยอร่อยมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านพร้อมๆกันเลยครับ มีเมนูอะไรที่แนะนำ
ถ้าเป็นมัคคุเตจะเป็นมัคคุเตใส่ไข่อะค่ะ
เอาชาพวกชาครับ ชาเย็น
จะเป็นตัวนี้นะ
ชา
ถ้าเป็นเครื่องดื่มจะเป็นแนะนำจะเป็นโกปีกาแฟสดอะค่ะ
โกปีกาแฟสด
จะเป็นตัวนี้ค่ะตัวนี้เลยตัวนี้จะเป็น signature ของทางร้าน
เอาแก้ว
เอาเย็นว่าร้อนนะคะ
เอาเย็นครับเอาซาลาเปาสอง
ซาลาเปาไส้อะไรคะ
ไส้สังขยามีไหม โอเคได้
เอาเป็นสังขยาสองลูก
ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ซาลาเปาครับไส้สังขยา น่าจะอร่อยมากๆครับมาถึงแล้วผมสั่งมา2ลูกครับกลัวว่าจะกินไม่อิ่มครับ พร้อมกับเมนู signature ครับที่ทางร้านบอกว่า ไอ้โกปีเย็นนี่แหละเป็น signature ซึ่ง จะมีรสชาติที่อร่อยมากๆเลยครับท่านผู้ชมที่เดินทางผ่านมาทางนี้ครับลองมาทดลองดูเดี๋ยวผมจะทดลองดูก่อนว่า มันอร่อยจริงตามที่เขาเลื่องลือกันหรือเปล่าครับสำหรับร้านโกปีที่ผาทองในวันนี้ครับ โอ้โห หวานพอดีครับท่านผู้ชม อร่อยรสชาติของกาแฟ หรือว่าโกปีของภาคใต้นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราต้อง แกล้มกับ ซาลาเปาไส้สังขยาเข้มข้นเนี่ยดูเลยครับเข้มข้นยังไงเนี่ยเนื้อของสังขยาเนี่ยน่าจะน่ากินมากๆเลยเดี๋ยวผมลองชิมดูนิดหนึ่งครับ อร่อยจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินซาลาเปาแล้วก็ดื่มโกปีรสชาติดั้งเดิม signature ของร้านโกปีปั๊มผาทองกันก่อน ดูราคาแล้วแพงใช้ได้นะครับ โกปีกับฮอตโกปีเนี่ยปาเข้าไปเกือบ200ครับ ขายยังไงครับนี่
ชิ้นละ10 บาทจ้ะพี่
ละ10 บาท มีสังขยาด้วยใช่ไหม
นี่จ้ะ
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อ
ได้จ้ะได้
ปั๊มนี้ที่เขาเรียกว่าผาทองเนี่ยก็คงจะ ดูจากบริเวณภูเขาเตี้ยๆตรงนี้ครับแล้วก็จะมีหน้าผาอยู่ ก็เลยเรียกว่าปั๊มผาทองก็ได้นะครับ ที่นี่เป็นปั๊มขนาดใหญ่ครับมีร้านอาหารมี สินค้าให้เลือกมากมายครับ เราเดินทางต่อกันไปอีกดีกว่าครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมุ่งตรงไปยัง ตัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ที่ตอนนี้เรากำลังผ่านเส้นทางอำเภอทุ่งสงผ่านมาแล้วครับ แป๊บเดียวนะครับ เราก็มาถึงบริเวณทางแยกที่เลี้ยวขวาเพื่อเข้าไปยังตัวเมืองสุราษฎร์ธานีครับ โอ้ทางสวยจัง สบายจังเลย เราไม่ได้แวะเข้าตัวเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ ตอนนี้เวลาใกล้จะเที่ยงแล้วมีเป้าหมายว่า จะไปกินอาหารเที่ยงกันที่ร้านป้าเอิบครับที่อำเภอเวียงสะซึ่งเป็นร้านที่เลื่องชื่อมากเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมลองไปสัมผัสดูครับร้านข้าวแกงปักใต้ครับร้านป้าเอิบที่เวียงสะ
การ จึงตกลงว่าจะมีการปล่อยตัว ซึ่งก็ถือ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมพาท่านผู้ชมมาถึงร้านข้าวแกงป้าเอิบครับโอ้โหคนเยอะมากๆจริงๆครับ เดี๋ยวเราลองไปชิม อาหารปักใต้ครับว่ารสชาติจะจัดจ้านแค่ไหนครับแต่ว่าคนเยอะเหลือเกินไม่รู้ว่าจะมีโต๊ะให้นั่งหรือเปล่าครับเอาเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมๆกันครับ เอาแกงปลาดุก กับปลาทอด กับปลาทอดครับ ปลาทอดของร้านป้าเอิบในวันนี้ครับผู้คนเยอะแยะมากมายครับ เข้ามาเพื่อจะมารับทานอาหารเที่ยงกันนะครับผมตอนนี้ก็ได้สั่งอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็น ข้าวแกง ปลาดุกครับแกงคั่วปลาดุกแล้วก็ปลาดุกทอด ครับ งั้นเดี๋ยวเราลองมาชิมครับว่ารสชาติอาหาร ของร้านป้าเอิบที่เวียงสะนี้เป็นยังไง สมราคาคุยแล้วก็มีประชาชน มีคนเดินทางครับเข้ามากินอาหารเที่ยงกันเยอะแยะมากมายครับตามบรรยากาศที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรียบร้อยครับผมสั่งข้าวแกงเป็นแกงคั่วปลาดุกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มี ปลาดุกทอดครับน่าจะอร่อยครับนี่จานละ35 บาทครับนี่คือปลาดุกทอดครับแล้วก็ แกงคั่วปลาดุกพร้อมกับน้ำพริกครับเป็นน้ำพริกมะขามแล้วก็มี ผักครับโอ้โหผักเยอะจริงๆครับกินหมดนี้ก็สบายแล้วครับอิ่มแน่นอนเลยในมื้อเที่ยงวันนี้ครับ นี่คือบรรยากาศของร้านป้าเอิบที่เวียงสะครับท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้ก็ลองแวะมาชิมดูครับเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนคงจะอร่อยแน่นอนเลยครับท่านผู้ชมถ้าไม่อร่อยเนี่ยคนคงไม่เยอะเต็มร้านถึงขนาดนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตกินกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ อิ่มหนำสำราญเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหคนเยอะจริงๆ อาหารเขาอร่อยมากๆเลยครับมีทั้งข้าวแกงและก็ของหวานครับ ร้านป้าเอิบครับที่เวียงสะใครผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้ครับก็สามารถที่จะแวะมาชิมอาหาร รสเด็ดของชาวใต้ได้นะครับท่านผู้ชม กินอิ่มหนำสำราญกันแล้วครับท่านผู้ชมก็ออกเดินทางต่อไปยังจังหวัดชุมพรครับ ตอนนี้ก็เหลือระยะทางอีกไม่มากแล้วครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูครับบริเวณเกาะกลางบริเวณกลางถนนทั้งสองฟากนะครับ ที่บริเวณนี้ยังมีต้นไม้ขนาดใหญ่ครับ ยังปลูกอยู่ ไม่เหมือนกับบริเวณถนนซึ่ง เกาะกลางในพื้นที่ของตัวจังหวัดสงขลาครับ ไม่มีแล้วครับตอนนี้โค่นไปหมดแล้ว แต่บริเวณนี้ครับที่บริเวณจังหวัดชุมพรเนี่ยตั้งแต่ไชยาเป็นต้นมาเนี่ยครับก็จะพบว่ามีต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ ก็ยังสามารถดำรงอยู่ได้ครับเราก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมที่สงขลาเขาเลยตัดหมด แต่ที่นี่ครับที่ชุมพรเนี่ยทำไมเขาถึงไว้ครับ ดูแล้วมันก็ร่มรื่นแล้วก็มีความสวยงาม ก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันครับว่าทำไมนโยบายแต่ละจังหวัดเนี่ย ของทางหลวงเนี่ยทำไมมันถึงไม่เหมือนกันครับลองดูสิครับสภาพของถนนที่มีต้นไม้อยู่บริเวณเกาะกลาง ระหว่างถนนทั้งสองฟากเนี่ย มันดูแล้วมันสดชื่นนะครับ เราขับผ่านป้ายบอกทางเลยครับว่าให้เลี้ยวขวาที่ทางกลับรถข้างหน้าเนี่ยครับเพื่อที่จะเข้าไปยัง ตัวเมืองชุมพรครับ ตอนนี้ผมขับเข้ามาสู่ตัวเมืองชุมพรแล้วครับ เดี๋ยวคงจะต้องหาปั๊มน้ำมันปตท.ครับเพื่อที่จะเติมน้ำมันแล้วก็จะได้ดูว่า ปริมาณการใช้น้ำมันของรถ โตโยต้า Fortuner คันนี้เนี่ยใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ระยะทางกี่กิโลเมตรครับ ปริมาณการใช้น้ำมันเนี่ยมันสิ้นเปลืองมากน้อยแค่ไหนครับ เราถือโอกาสทดสอบ สมรรถนะของรถคันนี้ด้วยว่ามันน่าใช้หรือว่ามันควรจะขายต่อได้แล้วครับ ร้อยแล้วครับระยะทาง 464 กิโลเมตรครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบดูว่าเราใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ การเดินทางครั้งนี้ครับใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงครับแต่ว่าเราก็แวะทานอาหารเที่ยงแล้วก็แวะในการดื่มน้ำชาอะไรด้วยครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปในปั๊มปตท.ครับเพื่อที่จะเติมน้ำมันให้เต็มถัง เต็มถัง ท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้ผมมาถึงจังหวัดชุมพรแล้วนะครับ อยู่ที่ปั๊มปตท.ที่ทางไปหาดทรายรีครับท่านผู้ชม ใช้เวลาเดินทางประมาณ 8 ชั่วโมงครับแต่ว่าเราก็แวะทานอาหารรวมระยะทางประมาณ 464 กิโลเมตรครับ เติมน้ำมันไปทั้งหมด 1,120 บาทครับท่านผู้ชม นี่คือการขับรถด้วยความเร็วปกติครับ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบ้าง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบ้าง และก็ใช้โหมดความเร็ว normal นะครับคือปกติ ขากลับครับ ผมจะทดสอบ การใช้โหมดความเร็ว Eco ครับ โหมดความเร็วแบบประหยัด ว่า ระยะทาง 460 กว่ากิโล จาก ตัวเมืองชุมพรไปจนถึง บ้านควนลังนะครับที่ปั๊มควนลังเนี่ย จะ ใช้น้ำมันไปเท่าไหร่เราก็จะทดสอบ รถยนต์ Fortuner คันเก่งของผมเนี่ยครับว่า จะกินน้ำมันไปจำนวนเท่าไหร่ครับ ก็จะได้เป็นการพิสูจน์สมรรถภาพของรถยนต์คันนี้ครับว่า ใช้น้ำมันเปลืองหรือเปล่า ในการขับรถทางไกลจากหาดใหญ่ มาจนถึงจังหวัดชุมพรในเวลานี้ครับเวลา 16:30 น.ครับรวมใช้น้ำมันไปเฉลี่ยกิโลเมตรละ2 บาท 41 สตางค์เท่านั้นครับ ช่อง Director Silapachai ให้ความสุขกับทุกคน